โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาเริ่มทำการออกแบบฟอร์ม login กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมแนะนำให้ไปดาวน์โหลดไอคอนมาใช้ก่อนนะครับ ตามลิงก์ที่ปรากฏตรงนี้เนาะผมจะแนบลิงก์ตรงนี้ไว้ให้ในโพสต์แล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณ สี่ ไอคอนนะครับ แล้วก็มี หนึ่ง รูปภาพนะ รูปภาพตัว mysql ตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าไป search ใน Google ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ให้เปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่หน้าต่าง Solution Explorer เนาะ เราจะทำการเพิ่มฟอร์มเข้ามา หนึ่ง ฟอร์มนะครับ อ่ะ คลิกขวาแล้วก็ add ไปเลยนะ add แล้วก็ฟอร์มนะครับ ตั้งชื่อง่ายๆเลยว่า login form จากนั้นก็กด add ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะขยับ property window มาใกล้ๆเนาะ ตรงนี้จะได้ไม่ต้องเลื่อนหน้าจอไปมานะครับ โอเค ผมจะปรับขนาดของฟอร์มประมาณนะไซส์ตรงนี้ width ความกว้าง ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ความสูงก็ประมาณ สามหนึ่งศูนย์ อ่าตรงนี้ปรับได้ตามความต้องการเลยนะครับผม Start position นะ จะให้เป็น Center Screen ก็คือว่าเปิดขึ้นมากลางหน้าจอเลยนะครับ ข้อความบน title ของ Form Login นะ ก็สามารถที่จะเพิ่มข้อความได้เองเลยนะครับ โอเค ผมก็จะเพิ่มประมาณนี้ ต่อไปเราจะปรับ property ของฟอร์มนี้เพิ่มเติมครับ ในส่วนของตัว control box นะ ตรงนี้เราจะปิดไว้นะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ยตัว minimize maximize แล้วก็ตัวกากบาทเนี่ยนะครับ ปิดไว้ ปรับเป็น false นะครับ ตัว minimize กับ maximize ก็เหมือนกันนะ เนี่ยตรงนี้ maximize ปรับเป็น false minimize box ก็ปรับเป็น false นะครับ ในส่วนของ form border style นะ ขอบตรงนี้ผมก็จะให้เป็น fixed dialog แล้วกันนะครับต่อไปจะมีการใช้ไอคอนให้กับฟอร์มนี้ด้วยเนาะ ก็จะไปตรงตรงนี้นะครับไอคอนเห็นไหมแล้วก็กดตรงจุดสามจุดนะ เพื่อที่จะ browse ไปหาไอคอนของเรานะครับ ซึ่งก็เราไปดาวน์โหลดมาแล้วก็เก็บไว้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผมเก็บไว้แถวๆนี้เนาะ icon set นั่นน่าจะเป็นตัวอะไรนะ C sharp ตรงนี้อ่ะไอคอนอ่าของผมเก็บไว้ตรงนี้เนาะ ผมก็จะใช้รูปนี้นะเป็นไอคอนของฟอร์ม login นะปึ๊บนี่ก็มาแล้วนะครับผมเวลา start เนี่ยเราจะเห็นเนาะต่อไปนะครับให้เราแสดงตัว Toolbox ออกมานะครับไปที่เมนู View นะครับ เลือก Toolbox ผมจะนำตัว status bar ลงมาก่อนเนาะพิมพ์คำว่า status อ่าเขาก็จะเรียกว่าเป็น status strip นะลากเข้ามาเลย เพิ่ม label เข้ามาอันนึงนะ ตรงนี้เนี่ย status label นะกดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนข้อความได้ตามต้องการเนาะ ในที่นี้ผมก็จะใส่ชื่อตัวเองอะนะครับผม ในส่วนของสีตัวอักษรเนี่ย fore color ก็ปรับได้ตามต้องการเช่นกันเนาะ ผมจะเลือกสีนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเพิ่มรูปภาพให้กับตัว label นี้ด้วยเนาะ ก็จะไปตรง property image นะ ใกล้ๆกันตรงนี้นะ จากนั้นก็ไป import รูปภาพเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ลองทำการฟิลเตอร์ดูนะ ถ้าฟิลเตอร์ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบ all file นะ ดูทั้งหมด ผมจะใช้ไอคอนตัวนี้นะ เดี๋ยวมันคลิกเข้ามาเลยนะครับ กดโอเคไปไอคอนก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ ฟอนต์เราจะให้เป็นแบบหนาด้วยก็ได้นะ ตรงนี้โบเนี่ยแบบเป็น true ไปเนาะ จะได้ชัดๆนะครับ ในส่วนของ status ก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปจะใช้ picture box นะสำหรับเก็บรูปภาพนะ แสดงรูปภาพให้สวยงามก็พิมพ์คำว่า picture box ลากเข้ามาเลยนะครับ ปรับขนาดได้ตามต้องการเลยตรงนี้ อ่า ตรงนี้ผมดูไซส์ก่อนนะ ผมจะให้มัน balance กัน อ่า ก็หนึ่งห้าสิบคูณหนึ่งห้าสิบดูก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เพิ่ม image เข้ามานะ ตรงนี้กดตรงสามเหลี่ยมนะ หัวบนตรงนี้นะ choose image แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะ import เข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยตัว mysql ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะครับ รูปภาพมันจะใหญ่เนาะเราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปรับเอา ปรับโหมดเอาเนาะ กดโอเคไปนะครับ เราปรับโหมดตรงนี้ size mode เนี่ยให้มันเป็นซูมนะแล้วหรือจะปรับเป็น stretch image ก็ได้นะ แบบนี้เห็นไหมแต่ว่าภาพมันจะไม่สวยเนาะ ก็ใช้ซูมแล้วกันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะใช้ label กับ text box นะครับ label ก่อน label แล้วก็ text box search เข้ามาเลย อ่าตรงนี้ลองดูว่าฟอนต์นี่มันสวยไหมนะ ถ้าไม่สวยเราก็อาจจะปรับให้มันเป็นฟอนต์อื่นเนาะ ตรงนี้ผมจะใช้ฟอนต์นี้แล้วกันนะ ประมาณ สิบ ได้ไหมลองดูก่อน อ่า เลือกเอาที่สวยนะครับผม อ่าแล้วจากนั้นก็ Copy มาชุดหนึ่งนะ ชุดชุดบนเนี่ยใช้สำหรับ username เนาะ ชุดล่างเนี่ยเป็น password นะครับ ก็เปลี่ยนข้อความได้ตามต้องการเลย ตอนนี้ก็ user name นะ text box ตัวนี้ก็เป็น username text box อ่า label ตัวที่สองเป็น password text box ตัวที่สองก็จะเป็นชื่อ password text box ตัว password เนี่ยเราจะปรับ property use system password char เป็น true เนาะนี่ครับ ในส่วนของ tab index นะ ตัว text box ตัวแรกเนี่ยปรับ tab index เป็นศูนย์ไปเลยนะครับ แล้วก็ text box ตัวที่สองก็เป็นหนึ่งนะ ให้เขาเรียงเวลาเรากดแท็บบนแป้นคีย์บอร์ดจะได้ เรียงลำดับนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น check box นะ check box นะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ check box สองตัวนะ ตัวแรกก็ลงมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง check box ตัวแรกรู้สึกว่าฟอนต์มันไม่ไม่สวยผมก็จะปรับอีกอ่ะตัวนี้เนาะ ก็เลือกได้ตามต้องการเลยนะว่าต้องการประมาณไหนนะครับผมอ่า check box ตัวแรกใช้สำหรับแสดงหรือซ่อน password ก็ตั้งชื่อว่า show hide password checkbox นะครับ ข้อความ text ก็จะเป็น show password checkbox ตัวที่สองใช้สำหรับการบอกว่าล็อกอินสำเร็จแล้วจะให้เปิดฟอร์มหลักแบบเต็มจอหรือว่า ขนาดปกติเนาะก็ตั้งชื่อว่า maximize เนาะ maximize checkbox นะครับ ข้อความ ก็จะเป็น start maximize อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ลองขยับ ดูได้ตามต้องการเนาะตรงนี้ ให้มันพอดีนะครับ ดูสวยงามเนาะตรงนี้ โอเค ต่อไปเนาะจะเป็นปุ่มสองปุ่มนะครับ ก็ search คำว่า button นะ ลากเข้ามาเลยสองอัน ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม login ปุ่มที่สอง เป็นปุ่ม cancel หรือออกจากโปรแกรมไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ปรับขนาดได้ตามต้องการเนาะ เราอาจจะเลือกตัวแรกก่อนนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ไปคลิกตัวที่สอง แล้วก็จัดการนะ กดเลือก make same height กับ make same width ได้เลยนะ แบบนี้นะครับ เขาก็จะปรับ ให้เท่ากันนั่นเองนะครับ ในเรื่องของฟอนต์ผมก็จะเปลี่ยนด้วยเนาะตรงนี้ ประมาณสิบ โอเค ลองดูก่อนนะ ต่อไปตัวแรกจะตั้งชื่อว่า login button นะ login button ข้อความบนปุ่มมาที่ property text นะ login ปุ่มที่สอง cancel button นะ ใช้สำหรับออกจากโปรแกรมไปนะ ตั้งชื่อว่า cancel ต่อไปจะใส่ ตัวไอคอนให้กับปุ่มนะ ที่เราดาวน์โหลดไว้ก็ มาที่ property image ตรงนี้ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ import เข้ามารูปภาพนี่ ผมใช้รูปนี้นะ สิบหก พิกเซลนะครับ โอเคไปนะ ปุ่มที่ สอง ใช้ รูปไป import มาก่อน ใช้รูปตัวนี้นะครับ action exit นะตัวนี้ โอเคไปนะครับแบบนี้ เราสังเกตว่าไอคอนมันอยู่ทับกับข้อความเนาะเราก็เลือกปุ่มทั้งสองปุ่มแบบนี้นะ จะนำมาปรับ property ทีเดียวเลยก็คือ text image relation มันเป็น overlay เนาะมันก็เลยทับกันอยู่นะเราก็ปรับให้ image before text คือ ไอคอนอยู่ข้างหน้าข้อความปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะ เราสามารถที่จะปรับพวก text align เนี่ยเห็นไหมจัดเรียง ได้ตามต้องการนะเนี่ย image align ก็ปรับได้เช่นกันนะเนี่ยเห็นไหม text align ก่อนดูนะ ลองปรับดูปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าก็ลองปรับดูว่าอันไหนสวยนะ image ก็ปรับได้อ่ะลองดู อ่าแบบนี้เห็นไหมชิดซ้ายกึ่งกลาง อยู่ตรงขวา ก็ ผมปรับประมาณนี้นะ อันไหนที่สวยก็เลือกเอาเลยนะ มันไม่มีกฎตายตัวนะ เราเลือกเอาได้เลยนะครับผม ทีนี้ก็ตรวจสอบความ เรียบร้อยว่าเราตั้งชื่อตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะก็ดูจัดเรียงให้มันดูสวยงามนะครับ ปุ่มก็จะให้สูงกว่านี้หน่อย ประมาณสัก high ประมาณสักห้าสิบดูโอเคประมาณนี้ ตั้งชื่อแล้วนะตอนนี้ cancel button เดี๋ยวใส่ตัวเล็กแล้วกันนะ cancel button login button maximize checkbox ตัว maximize checkbox ตัวนี้จะให้มีค่าเริ่มต้นเป็น checked นะเนี่ยตรงนี้ให้เขาติ๊กถูกไว้ก่อนเลยเนาะ อ่าแบบนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ส่วนตัว show password ตัวนี้ไม่ต้องเช็คนะครับผมประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เราสามารถปรับได้เองเลยนะครับผมนะว่าต้องการให้มันอยู่ประมาณไหนนะครับ จากนั้นก็ลองเซฟนะครับผม โอเค ฟอร์ม login ของเราก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเก็บตัว property window ไว้นะครับ ที่เดิม เก็บไว้ที่เดิม จากนั้นก็จะยุบตัว resources ตัวนี้ออกนะแบบนี้นะ จะได้มีพื้นที่ว่างนะครับ โอเคครับ ในส่วนของการออกแบบฟอร์ม login ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเขียนโค้ดต่างๆ เดี๋ยวเราไปทำกันต่อในเลคเชอร์ถัดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ